สำหรับท่านที่ทานผักผลไม้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องล้างทุกวันในปริมาณที่เยอะพอสมควร ผมแนะนำนะครับ ควรจะใส่ถุงมือนะครับ อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ แต่ล้างผักเนี่ยวันเว้นวันหรือว่า สองสาม วันครั้งหนึ่งเนี่ยครับ จะเกิดปัญหาคือตามซอกเล็บของเราเนี่ยครับ มันจะเริ่มมีการอักเสบบวมแดง แสดงว่ามีความชื้นหรือว่ามีเชื้อโรคสิ่งสกปรกต่างๆ ในผักที่เราล้างออกมาเนี่ยเข้าไปอยู่ตามซอกเล็บจะทำให้เกิดอาการ เจ็บรำคาญได้นะครับ ในครั้งนี้ผมแนะนำเลยนะครับ อย่างแรกคือควรใส่ถุงมือครับ ต่อมาวิธีการล้างผัก ถ้ามีซิงค์ขนาดใหญ่นิดนึงก็จะสะดวกสบายนะครับ วิธีการก็คือเราก็เอาผักนี่ครับใส่ลงไปในซิงค์แล้วก็เปิดน้ำให้ท่วมๆเลยนะครับ ประมาณสักเกือบครึ่งซิงค์เนี่ยครับ เวลาเราล้างอย่างอันนี้เป็นผักเป็ดญี่ปุ่นนะครับ เวลาล้างเราจะใช้วิธีการอย่างเงี้ยโกยจากข้างหน้าไปข้างหลังฮะ โกยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะได้ เหมือนกับเป็นการกวนผักนะครับ เพื่อให้สิ่งสกปรกเนี่ย หรือว่าสารเคมีต่างๆเนี่ย ที่ติดมากับผักของเราเนี่ยเขาหลุดออกมานะครับ ทำอย่างเงี้ยสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ โกยไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็นำผักขึ้นนะ ไปใส่กระมัง จะเห็นว่าจะมีสิ่งสกปรกเนี่ยหลุดออกมานะครับ เราก็เปิดน้ำทิ้งไปนะครับ ล้างน้ำเปล่าอย่างเงี้ยสักสามรอบนะครับ จากผลงานวิจัยของที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขานำผลิตภัณฑ์ที่ล้างผัก สิบสี่ อย่างทั่วประเทศนะครับ มาทดสอบครับ สุดท้ายแล้ววิธีการล้างด้วย น้ำไหลผ่านอย่างเงี้ยหลายๆรอบเนี่ยครับ เป็นวิธีที่ลดสารพิษได้ดีที่สุดนะครับ หลังจากที่เราล้างน้ำเปล่าไปสามรอบแล้ว ครั้งที่สี่เราก็ล้างด้วยผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดา อันนี้ก็มีผลงานวิจัยนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกา ล้างเบกกิ้งโซดาก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับ แต่ สำหรับผมมันดีต่อใจครับ ขอล้างเบกกิ้งโซดาสักนิดนะ ถึงแม้มีผลงานวิจัยว่ามันไม่ค่อยได้ผล ก็สักอีกสักรอบนึงนะครับ เราก็เปิดน้ำ แล้วก็ละลายเบกกิ้งโซดา นำผักมาแช่เบกกิ้งโซดาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ไม่ต้องแช่นานกว่านี้นะครับ เบกกิ้งโซดาเนี่ยเขามีคุณสมบัติเป็นด่างนะครับ เพราะฉะนั้นด่างเนี่ย อาจจะช่วยละลายสารเคมีที่ติดมากับผักได้บ้างนะครับ แต่อย่าแช่เป็นครึ่งชั่วโมงไม่เอานะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เกิดเขาละลายสารเคมีละลายออกมา แล้วแช่นานจะเกิดอาการดูดกลับเข้าไปในผักผลไม้ที่เราล้างนะครับ ได้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราก็นำผักขึ้น นำมาล้างด้วยน้ำเปล่ารอบหนึ่งนะครับ รวมๆแล้วเราก็ล้างผัก ถึงสี่รอบด้วยกันนะครับ จากนั้นก็นำไปตั้งให้สะเด็ดน้ำ เราจะนำไปทานหรือว่านำไปสกัดด้วยวิธีสกัดเย็น ก็จะได้ผักผลไม้ที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ